ค่ะสวัสดีตอนเช้านะคะ ช่องอาจารย์กบ JO ทู Official นะคะ วันนี้ก็มาพบกันตอนเช้านะคะที่บ้าน อาจารย์โจนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะโอ้นี่อาณาจักรของสาวน้อยนะคะ ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ ในพื้นที่หลายไร่เลยทีเดียวนะคะ ในอาณาจักรนี้มีอะไรกันบ้างนะคะ จริงๆแล้วอาจารย์กบเคยมาที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะก็หลายปีแล้วนะคะ หลายปีนะคะ ปีก่อนๆนะคะ เพราะว่าคุณคุณสามีนะคะ พี่สองเป็นแฟนคลับตัวยงอยู่นะคะ เราอยู่เอ่อบ้านด้วยกันก็ได้ยินเขาพูดถึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่อยๆนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสนะคะมาที่นี่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่นี่บรรยากาศดีมากนะคะ ทั้งบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็บรรยากาศของความเป็นเป็นมิตรเนาะกัลยาณมิตรของบอสแล้วก็ซอนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเหมือนมาเจอคนในครอบครัวนะคะ อันนี้ก็เป็นมุมด้านหน้านะของทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะมีเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยู่คุ้มครองเนาะอยู่คุ้มครองปกปักรักษานะคะนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านนะคะ ด้านหน้าด้านหน้า ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเดินเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนตอนอาจารย์กบมาเนี่ย พื้นที่ก็จะยังเท่านี้แหละค่ะ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างจะยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ แล้วก็เมื่อก่อนก็จะเดินเข้ามาก็จะมีรถนะคะ จอดอยู่นะคะจำนวนหนึ่งนะ แต่ตอนนี้อาณาจักรสาวน้อยนี่แบบเติบโตขึ้นมาก ยิ่งใหญ่ขึ้นมากนะคะ ในระยะเวลาเพียงไม่กี่ปีนะคะ ต้องบอกได้เลยว่าบอสโจเนี่ยท่านเป็นผู้บริหารองค์กรที่อายุน้อยนะ แล้วก็สามารถที่จะทำวงนะคะ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้เป็นที่รู้จักนะคะ แล้วก็โด่งดังมากๆนะ โด่งดังมากๆ จริงๆคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะ อาจารย์กบเคยได้ยินจากละครเรื่องนึงนะ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ แต่ตอนนั้นก็เฉยๆอะค่ะ ไม่ได้แบบจะสนใจนะคะ มากนัก แต่ก็รู้แหละว่าอ๋อเป็นวงหมอลำ แล้วก็เป็นละครที่เขามาทำละครนะนะคะ เป็น เป็นคล้ายๆชื่อวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเอ้ยวงเนี้ยมีอยู่จริง <laughs> ตอนนั้นยังไม่รู้เลยนะว่ามีวงนี้จริงๆนะ จนได้ มาได้ยินจากคุณสามีนี่แหละนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดนะโควิดสองปีนั้นน่ะเป็นสองปีที่อาจารย์กบเองนะเป็นเอ่ออาชีพเป็นวิทยากรนะคะ ก็จะมีโอกาสไปบรรยายนะคะตามสถานที่ต่างๆเนี่ยต้องเดินทางทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าช่วงโควิดก็ทำให้เราแบบต้องหยุดอะนะก็ต้องหยุดล็อกดาวน์อยู่กับบ้านเนาะตามนโยบายรัฐบาล ก็เลยทำให้แบบอยู่บ้านก็หนึ่งรายได้ก็หดหายอะเนาะนะก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการสอนใหม่นะมาเป็นสอนออนไลน์นะเพราะฉะนั้นออนไลน์เนี่ยก็ทำให้ชีวิตเราแบบรอดจริงๆนะก็หลุดพ้นช่วงวิกฤตนั้นมาได้นะคะ จนพอโควิดนะคะสงบนะคะ แต่ช่วงโควิดนั่นน่ะคุณสามีเนี่ยเขาจะหากิจกรรมทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะนะคะ ไปขับฟู้ดแพนด้าอะไรนะคะเขาก็ทำหมดนะคะ ทีนี้จนวันหนึ่งเนี่ยเขามาดูคลิปของบอสโจนี่แหละนะคะ แล้วเขารู้สึกเออผู้ชายคนนี้ก็ดูน่าสนใจนะ ดูแบบเฮฮาดูสนุกสนานทำคลิปสนุกสนุกให้เราได้ฟังกันนะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าสนใจนะ คุณสามีก็ติดตามนะตามติดชีวิตบอสโจมาตั้งแต่ตอนนั้นนะเราก็เลยได้ยินชื่อคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละนะคะ ตั้งแต่ปีหกสามอ่ะช่วงปีหกสามอ่ะอันนั้นน่ะจะได้ยินทุกวันเพราะคุณสามีจะพูดถึงบ่อย จนเปิดฤดูกาลเนาะหลังโควิดดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นเนาะก็จะมีการแสดงต่างๆนะคะ คุณสามีก็มีโอกาสไปเป็นแฟนคลับนะคะนำไอศครีมนำผลไม้ไปฝากวงอยู่เป็นประจำนะคะ ถ้าวงขึ้นไปทางกรุงเทพทางภาคกลางนะก็ก็ก็ไปเยี่ยมไปหากันนะก็มีความรู้สึกคุ้นเคยเนาะเพราะบอสท่านเป็นคนน่ารักอ่ะใจดีนะคะ ใจดีนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเออเหมือนเราได้มาหาญาติพี่น้องนะ ได้มาเจอญาติพี่น้องนะคะอาจารย์กบเป็นคนภาคกลาง แต่ว่าทางอีสานเนี่ยก็มีโอกาสได้มาอยู่ค่ะ มาทำงานนะคะ มีโอกาสมาทำงานอยู่ แล้วก็มาบ่อยอยู่นะนะคะ ก็รู้สึกว่าก็เสมือนบ้านอะเหมือนเราได้มาเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมหาพี่ๆน้องๆของเรานะคะ ก็สำหรับเช้านี้นะคะ ที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ใครแฟนคลับหรือว่าใครที่ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ยังไม่เคยมาเที่ยวที่โดมนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ก็เป็นสถานที่ที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะนะคะ ก็ฝากช่องอาจารย์กบ JO ทู Official ด้วยนะคะ จากนี้ไปอาจารย์กบจะถอดบทเรียนเนาะจากการบริหารจัดการที่ดีของบอสนะคะให้กับ เอ่อผู้ชมในช่องอาจารย์กบ JO2 Official ได้ได้ฟังเนาะเผื่อเราจะได้ประสบการณ์ที่ดีนะคะ จากบอสเนี่ยเอาไปใช้กับกิจการกับชีวิตเรา แง่คิดหลักคิดการทำงาน แง่คิดหลักคิดการใช้ชีวิตเนาะการบริหารเอ่อองค์กรนะคะว่าท่านฝ่าฟันวิกฤต แล้วก็ประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้อย่างไรนะคะ รวมทั้งหลังบ้านที่เข้มแข็งเนาะอย่างซ้อนนุชนะคะ ก็เป็นคนที่น่ารักมากๆเนาะใจดีทั้งคู่เลยนะคะ ก็ฝากช่องอาจารย์กบ JO2 Official ไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์กบด้วยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ